พี่น้องครับ ผมแปลกใจว่าผมเห็นกบใหญ่ระยะบ่ฮอด 1 เมตรครับ ผมสามารถถ่ายวิดีโอได้ แต่ว่ามันเป็นหยังมันคือบ่ไป ผมกำลังสงสัยครับ มันตาบอดหรือเปล่า ปกติกบนากบในหนองบ้านเฮามันสิให้เฮาอยู่ใกล้ครับ อันนี้กบหนองสานะครับ หนองสาใหญ่ สา 2 ไร่ สาบักใหญ่เลยครับ แปลกครับ บ่เคยเห็นครับแบบนี้ ขยับอยู่ครับ บ่ตาย บ่ทันตาย กบมีชีวิตปกติเลย แต่ว่าตาแปลกๆ ครับ คือกบตาเสีย ตาเพิ่นอาจจะบอดไปแล้ว